วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกแปดเก้านั้นนะครับมีภาพสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับวันนี้ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยบ้านมุงพระเครื่องนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ รายชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของหกแปดเก้าเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเนื้อหาดีนะครับค่อนข้างจะเก่านะครับมีความเก่านะครับถึงไหนนั้นท่านต้องดูเอานะครับนี่ ดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับผมมีหน้าที่ไลฟ์ให้ชัดแล้วก็ส่งให้ตรงปกนะครับนี่เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ผมเนื้อหาพิมพ์ทรงพระนี้ค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์นะแต่ผมไม่รู้เป็นที่ไหนนะครับเนื้อค่อนข้างดีนะครับมีคราบกุนะครับ เนื้อในจะออกฟ้าวๆหน่อยนะครับไม่ไม่แก่งมากนะครับพระนี้นะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างจะแก่งกว่าองค์ที่สองนะครับ จะมีแตกลายงาอยู่นะครับเป็นรายการที่สามนะครับ ซุ้มหนาแข็งแรงดีนะครับรายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่อันนี้เป็นพระพิมพ์อกคุดเสียนบานนะครับ ศิลปะคือเป็นศิลปะของบางขุนพรหมนะครับอกคุดเสียนบาทนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ เขียนว่าอย่างนี้นะครับ หลวงปู่บุญหลายนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับต่อโค้ดด้านหน้านะครับด้านหลังก็เขียนอย่างนี้นะครับนี่ วัด โนนทรายทองนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เขียนฉายานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับหรือว่าทองฝาบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงปู่บุญหลายนะครับชื่อดีนะครับ บุญหลายรายการที่ห้านะครับรายการที่หก เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับหล่อโบราณนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเหลืองอมเขียวมีสาแดงนะครับทั้งนี้มีสาแดงทั่วองค์เลยนะครับ นี่นะครับผิวพรรณจะออก เหลืองๆเขียวๆแดงๆนะครับนี่มีสาแดงนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะครับเก่านะครับ เป็นพิมพ์ทรงเป็นซุ้มเรือนแก้วแบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ ค่อนข้างจะเนื้อจัดมากนะครับเป็นเนื้อพระกุนะครับเป็นดินสีดำนะครับ เป็นพระดินเผาเนื้อออกสีจะสีดำนิดๆนะครับนี่ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่สองนิ้วเลยนะครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเป็นพระที่ไหนผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดเป็นพระลีลาเนื้อชินนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องได้เงินเป็นสุพรรณนะครับหลังเข็มนะครับแบบนี้นะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ออกแก่ตะกั่วนะครับพระองค์นี้แก่ตะกั่วนะครับ แต่พระนี้ผมดูดูเหมือนเขาจะมีไลท์มีซ่อมอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับเขาจะมีซ่อมนะเหมือนมีซ่อมนะครับพระองค์นี้นะครับ ซ่อมค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเนี่ยผมดูนะ เป็นรายการที่แปดนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูอีกทีนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับแต่มันเป็นรอยเหมือนลงรักลงอะไรนะครับ ไม่ได้หักไม่ได้อะไรนะครับเหมือนมีรอยอะไรติดอยู่เฉยๆนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าเป็นพระเนื้อดินมั่งนะครับ เป็นพระเนื้อดินซุ้มกอนะครับเนื้อหาค่อนข้างจะ ออก สีพิกุลพิกุลนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านดีนะครับสภาพการชันใช้นะครับรายการที่เก้านะครับรายการที่สิบเป็นพระปิดตาเนื้อผงผสมใบลานนะครับพิมพ์ทรงออก เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นแบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระ ปิดตานะครับปิดตาเนื้อออกสีปูนแห้งแบบนี้ก็ได้เงินเป็น ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับเป็นสมเด็จฤาษีลิงดำหลังรูปเหมือนนะครับเขย่ามีกิ่งนะครับเป็นปิดตาแบบนี้นะครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบสอง เป็นพระบ้านกลางนะครับสภาพก็ข้างบนนี้ แหว่งหายไปนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงดีมากเลยนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับเป็นชั้นๆเลยนะครับ เป็นพระบ้านกลางนะครับแต่ยอดบนหายไปนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อชินนะครับออกชิ้นกรอบนะครับเป็นสองหน้านะครับแบบนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นควายธนูนะครับเป็นเนื้อผงแบบนี้นะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับเขามีเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะมันตอกอะไรไว้แต่ข้างหน้าลงบอลทองแบบนี้นะครับ เป็นควายธนูนะครับนี่ ผมเขาเขายาวนะครับต้องเป็นควายธนูนะครับนี่ ค่อนข้างจะตัวยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับ นี่นะครับ นิ้วเศษๆนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ เป็นวัวนะครับเอ้ยเป็นควายธนูนะครับไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่นะครับเนื้อผงลงบอลทองนะครับนี่ รายการที่สิบสี่นะครับควายธนูรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อฉีดสมเด็จโตนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับไม่ทราบที่นะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมนะครับสมเด็จโตนะครับ หล่อทองเหลืองนะครับรายการที่สิบห้ารายการที่สิบหกเป็นเหรียญทองแดงนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ วัดโคก ปี่ค้องนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรีนะครับหลวงปู่บุญรอดนะครับวัดโคกปี่ค้องนะครับ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับนี่เผื่อท่านได้รู้จักนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับทองแดงนะครับทองแดง รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระ ผมเรียกไม่ถูกว่าพระอะไรนะแต่จำได้ว่าเป็นพระพิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายๆเป็น สุโขทัยนะครับสุโขทัยนะครับเป็นเนื้อดินออกพิสีพิกุลพิกุลหน่อยนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นพระสมเด็จขี่สิงห์แบบนี้เนื้อหาจัดๆแบบนี้มีผงด้านบนอย่างนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับอันนี้นะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ เนื้อจัดๆเลยนะครับรายการที่สิบเก้า เป็นล็อกเก็ตนะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะครับ สวยๆเลยนะครับขอเป็นสแตนเลสนะครับหลังยันห้านะครับไม่ทราบปีนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ หลวงพ่อรวยล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบ เป็น เหรียญนะครับหลวงปู่แหวนนะครับรุ่นพิเศษนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับค่อนข้างสึกนิดนึงนะครับมีต่อโค้ดด้านหลังนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับหลวงปู่แหวนเหรียญกลมนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดก็สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นพิมพ์พระคงนะครับเหมือน เป็นภาพพิมพ์คล้ายๆแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับพระก็จะมีร่อยๆเหมือนแช่น้ำมนต์นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์พระคงนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบสอง เป็นนกคู่แบบนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงค่อนข้างจัดนะครับ ส่วนตัวคนไลค์คุ้นๆว่าคล้ายๆหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับผิดถูกผมขออภัยนะครับผมคุ้นๆพิมพ์นะครับเพราะเป็นสาริกาคู่แบบนี้นะครับ ถ้าผิดขออภัยนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสามเป็นรูปถ่ายนะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ศุขนะครับเลี่ยม กระจกแบบนี้นะครับสองหน้านะครับด้านหลังก็เป็นเก้ารัชกาลนะครับ เป็นเก้ารัชกาลนะครับด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับขนาดห้อยคอนะครับครบนะครับยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้ว มาฟังกันท้ายคลิปนะครับแล้วก็หนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นรูปหล่อโลหะตั้งหน้ารถนะครับผมไม่ทราบที่นะครับแต่มีเสืออยู่ที่สังกติแบบนี้นะครับหน้าตักอยู่ที่ ผมวัดให้นะครับหน้าตัก เอาเฉพาะหน้าตักท่านนะครับนิ้วเศษๆนะครับถ้าฐานก็ประมาณนิ้วเศษๆเหมือนกันนะครับส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วนะครับเป็นพระขนาดตั้งหน้ารถเป็นฐานเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สูงนิ้วกว่าๆสูงสองนิ้วนะครับกว้างนิ้วเศษๆไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับนี่ พระขนาดตั้งหน้ารถนะครับรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบห้า เป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะฮะ ด้านหน้าเขียนว่าเป็นหลวงปู่สวงนะครับเนี่ยด้านหน้าด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่สวงเป็นรูปหล่อแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายๆเขาเรียกกิ่งอวโลนะครับอวโลติเกศวรนะครับแต่นี่เขียนว่าด้านหน้าเป็นหลวงปู่สวงนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับแบบนี้ก็สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับกิ่งอวโลหลวงปู่สวงนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบห้ารายการที่ยี่สิบหก เป็นชินราชนะครับอินโดจีนนะครับมีเจาะรูด้านบนหลักผ้าผ่านการใช้นะครับมีโค้ดนะครับนี่โค้ดไม่ค่อยเต็มนะครับตะไบก้นนะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ครบนะครับยี่สิบหกรายการนะครับหนึ่งถึงยี่สิบสามองค์ละสองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีทุกรายการนะครับอันนี้เป็นรายการเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นรายการหนึ่งของสะสมนะครับวันนี้ผมเอาเป็นมีดนะครับเป็นมีดนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมวัดความยาวให้นะครับ ปอกพร้อมมีดนะครับตัวมีดนะครับอยู่ที่ นี่นะครับ จืด ประมาณห้านิ้วเศษๆนะครับ พร้อมปอกนะครับด้านพร้อมปอกนะครับนี่เป็นตัวรัดแบบนี้นะครับใบมีดก็เป็นแบบนี้มีลายนะครับเป็นลายอะไรผมไม่ทราบนะครับนี่ นี่นะครับ แต่ตัวด้ามเนี่ยแล้วก็ตัว ฝักนี้เป็นกระดูกนะครับ รัดด้วย มีเนียมนะครับผมว่าศิลปะเขาสวยดีนะครับยาวห้านิ้วเลยนะครับ นี่นะครับตัวปอกกับตัวด้ามนี้เป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกสัตว์นะครับใบมีดยังครบสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับมีสนิมตามปกตินะครับเล่มนี้ เป็นรายการของสะสมสี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบนะครับยี่สิบหกรายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับเพิ่งกลับมาก็ บอกไม่ถูกนะครับวันนี้มันโดนฝนเยอะอาการไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับ